E A R การร้องเพลงให้ชัดขึ้นก็เหมือนกับการพูดให้ชัดๆนั่นแหละครับ โดยมีปัจจัยหลักคือเรื่องของรูปปากครูแจ๊บจะยกตัวอย่างสระที่ต่างกันอย่างชัดเจน 3 คำด้วยกันนะครับคำว่า E A R จะสังเกตได้ว่าครูแจ๊บจะพูดคำว่า E โดยการเปิดกรามในปริมาณที่เล็กน้อยนะครับ ต่อไป A กว้างขึ้นมานิดนึงนะครับ สุดท้าย R กรามจะเปิดมากที่สุดนะครับผม ลองมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกับครูแจ๊บอย่างช้าๆนะครับ ให้ร้องคำว่า E A R โน้ตตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ขยับกรามต่างกันนะครับ E A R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  ไม่ไหวก็หลบนะครับ E A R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  ประมาณนี้นะครับ แล้วลองนำไปฝึกกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนร้องเพลงกับครูแจ๊บสามารถคลิกลิงก์ที่หน้าไบโอด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในห้องเรียนนะครับ บ๊ายบาย